สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดั้มซิ่งหนองบุญมาก ครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูอาจารย์ที่ขับแมวน้อยหนึ่งวันครับ นี่ครับ ตักให้ทีมงานรถตุกๆครับนู่น นี่ครับเจ้าแมวน้อยครับ ถ้าเทียบกับโกเบก็น่าจะเท่า120ละมั้งนี่ครับ นี่ครับ แคทเทอร์มิล่า นี่ครับ ของแท้ครับ ตุกตุกยางเก้าครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นี่ครับ ทีมงานตุกตุก วิ่งดินครับ ก็ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ มีงานไหนก็วิ่งหมด ยางหลังใหญ่มากครับ ทีแรกผมว่าแต่ยางเก่า มาดูใกล้ๆเป็นยางพันซ้ำครับ แคท 312B วันนี้อาจารย์เทียบมาครับ ให้เขาหนึ่งวันครับ สอบถามแล้วใส่ประมาณ8-9ตัก ก็ถือว่าใส่มากอยู่นะครับ โอ้มีเกียร์กลางด้วย ท่อเรียดเกียร์กลาง โอ้เท่เท่เท่ ช่วงล่างใหญ่ครับช่วงล่างหลังใหญ่ ELF มีแต่รถคอกสูงเลยครับ มีคอกต่ำนู่นเอกาคันขาวนู่น ที่เหลือเป็นรถตุกๆคอกสูงหมดเลยครับ เอาหกล้อ นี่ครับ เก่าแล้วไงครับ วิ่งได้เหมือนกันครับ ขอแค่เครื่องดีช่วงล่างดี เที่ยวเท่าไรเท่ากันแหละครับนี่ น่าจะเป็นเครื่อง ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ใส่เป็นเครื่องยนต์นั่นแหละ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องของอะไร แต่ส่วนมากที่เห็นเล่นๆกันแถวนี้ก็ จะเป็น88คลาสสิกดีครับ ย้อนยุคย้อนยุค มาครับ เต็มแล้วปล่อยตัวแล้ว น่าจะเครื่อง88แล้วครับ โอ้คันนี้ทิฟฟี่ด้วย มีแต่รถคอกสูงเลย <laughs> ก็วิ่งทุกอย่างแหล้วครับ มีงานอะไรก็วิ่งไป จะเลือกงานก็เลือกไม่ได้ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีงานด้วยครับ ถามจานทีบแล้ว เจ้าแมวนี่ จะช้าแค่ตอนยก ตอนตักดินนะครับช้าหน่อยหนึ่ง แต่หันสวิงก็ยังเร็วอยู่ครับ ครับมาต่ออีกคันครับ ช่วงล่างมีแต่เป็น F หมดแล้วครับ ช่วงล่างหลังแต่หน้านี่ยังไม่ใช่ หน้ายังเป็น คานห้าน็อตอยู่ แต่หลังนี่เป็น F แล้วครับ เป็นช่วงล่างใหญ่แล้ว คลาสสิกดีครับ ย้อนยุค ไปสมัยก่อนเลยครับคอกไม้ ยาทิฟฟี่ด้วย โอ้ ไปไปไปโอ้ ครับนี่ครับถ้าไม่ตักลึกก็ถือว่าเร็วอยู่ครับ ถ้าจ้วงลงไปลึกนี่ก็เชิงช้าหน่อย ถ้าตักบนๆนี่ก็พอได้ครับเร็วอยู่ครับ เราไฟไปโดนหลายบีหมดเนาะ นี่ครับ ไม่ต้องสวยไม่ต้อง งาม ขอแค่ช่วงล่างดีเครื่องดี ช่วงล่างดีเครื่องดีอะวิ่งได้หมดแล้วครับนี่ ราคาก็ได้เท่ากัน ได้เท่ากันครับ130ก็130 150ก็150ครับ แค่ช่วงล่างดีเครื่องดีนี่ก็โอ้วิ่งไปเถอะครับ มาต่ออีกคันครับ คันนี้เป็นคอกโลครับใหม่ขึ้นมาแล้วครับคันนี้ แดงแรงฤทธิ์เลยครับ เสียงดังพอด้วยท่อ คันนี้ช่วงล่าง เปลี่ยนใหม่หมดใหญ่หมดแล้วครับ หน้าหลังเอฟหมดแล้ว ทีมงานนี่ใช้แต่รถตุกๆกันเลยครับ ก็ ถ้าช่วงล่างใหญ่ ก็วิ่งได้เหมือนหกล้อปกตินี่แหละครับ ก็วิ่งดินวิ่งอะไรก็ได้เหมือนกันหมดขอแค่ช่วงล่างใหญ่ช่วงล่างดีๆวิ่งได้หมดครับ ไม่ใส่แบกใส่ปกตินี่ก็ วิ่งได้สบายๆแล้วครับ ก็วิ่งได้เหมือนรถหกล้อวิ่งดินปกติเลยครับ แต่เราใช้ไม่ ใช้แบบเกินน้ำหนักเกินตัวอย่างเงี้ยครับ ยังไงก็วิ่งได้ครับ ถ้าเราไปแบก น้ำหนักมากก็ธรรมดาแล้วครับเพราะว่ามันไม่ใช่คัสซีเนาะครับมันเป็นเหล็กราง ก็จะมีปัญหาตรงนี้แหละครับ แต่ถ้าเราใส่พอดีๆก็วิ่งได้ปกติครับ เพราะว่าเหล็กรางมันไม่ใช่คัสซีเนาะการยืดหยุ่นมันก็ต่างกันครับ เพราะคัสซีมันก็ยืดหยุ่นให้ตัวได้อะ เหล็กรางมันก็ จะแข็ง ก็ธรรมดาแล้วครับ แต่คันนี้พร้อมหมดแล้วครับ เบรกทิฟฟี่ช่วงล่าง F หน้าหลังหมดแล้ว แค่นี้ก็สวยแล้วครับ สวยแบบเรียบๆ แดงแรงฤทธิ์ มาต่ออีกคันครับ คันนี้ก็ช่วงล่างหน้าหลัง F เหมือนกันนะครับ ช่วงล่างหน้าหลังใหญ่หมดแล้ว คลาสสิกแล้วครับคอกไม้ครับ มีเกียร์กลางมีสโลว์ทุกคันเลยครับ วิ่งสบายเลยแบบเนี้ย ทิฟฟี่ เดี๋ยวลองมานับกันครับว่าจานเพียบใส่จักตักหนึ่งแล้วครับ สอง นี่ครับเวลาตักลึกๆจะมีอาการช้าหน่อยหนึ่งครับเวลายก สองละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใส่ดินตั้งกองเหมือนสิบล้อเลยครับ แปด แปดตัก ครับ ก็ถ้าชอบคลิป รถตุ๊กๆวิ่งดินก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ